สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กันกับ Aewphim อีกแล้วนะคะ วันนี้ Aewphim ก็จะมาพาเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ มาขยายพันธุ์บัวหลวงนะคะด้วยเมล็ดนะคะ โดยเราจะทำการ เลือกบัวหลวงนะคะที่มี เมล็ดแก่นะคะ แก่แบบนี้นะคะ เพื่อนๆคะเนี่ยแบบนี้นะคะ นี่ แบบนี้นะคะนี่แบบนี้ แบบนี้เลยนะคะ เนาะดูวิธีการนะคะ วิธีการก็คือเดี๋ยวเราจะทำการ ตัดก้นนะคะ ตัดก้น อ่า นี่ ตัดก้นบัวหลวงให้เป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะนี่เพื่อนๆดูนี่ ตัดให้ได้แบบนี้นะคะเนาะ เราจะตัดให้ให้ได้แบบนี้นะคะ นี่ นี่ นะคะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมา ตัดกันนะคะ โดยอ่าเดี๋ยวแกะนะคะ แกะก็แกะออกจากฝักบัวก่อนนะคะ ก็แกะเลยแบบนี้นะ แกะออกมาก่อนนะคะ เมื่อแกะได้แล้วนะคะ เราก็จะทำการตัดก้นนะคะ เพื่อให้เขาได้ งอกเร็วขึ้นนะคะ งอกเร็วขึ้นเนาะ นี่ นี่ แบบนี้นะคะ อ่ะวิธีการอ๋อลืมลืมบอกนะคะนี่ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งหัวใช่ไหมคะ ฝั่งจุกเนาะ ฝั่งจุก แต่เราจะตัดฝั่งด้านในแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวดู นี่เห็นไหมคะ ฝั่งจุก จุกตัวนี้เราจะไม่ตัดนะคะ เราจะตัดด้านในนะคะ คือเราแกะออกมาจะเป็นด้านในนะคะ ดู แกะออกมาปุ๊บ อ่ะ นี่ ด้านในนี้นะคะ เราจะตัดด้านนี้เนาะ เราจะทำการตัดเลยค่ะ นี่แบบนี้นะคะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ เราก็จะตัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะไปแช่น้ำเอาไว้นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ เปลี่ยนน้ำทุกๆวันนะคะ เปลี่ยนน้ำเข้าทุกๆวัน เนาะ ตัวนี้ที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไป กล้าใส่ท่อไว้นะคะ ก็คือแช่น้ำนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ